สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ท่านกำลังรับชมช่อง ตลาดนัดของเก่านะครับ taladnatvintage นะครับ ที่จะรวบรวมสินค้าโบราณของเก่าไว้ที่ช่องนี้นะครับ หากท่านชอบของโบราณของเก่านะครับ มาถูกช่องแล้วครับช่องนี้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว LaserDisc นะครับ ในยุคเมื่อ ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปีที่แล้วนี่ราคาสูงมากนะครับ ตอนนี้ก็หายากแล้วแต่บางคนก็ยังมีแผ่นอยู่นะครับแผ่นเล่นแต่เครื่องไม่มีแล้ว วันนี้ผมจะมาให้ดู ยี่ห้อ Pioneer นะครับ LaserDisc นะครับ รุ่นก็คือ ซี แอล ดี สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นรุ่นใหญ่หน่อยหนึ่งนะครับ ก็มันสามารถเล่นแผ่น Compact Disc นะครับแผ่น ซี ดี แล้วก็แผ่น LaserDisc นะครับ ตอนนี้ผมต่อกับทีวีไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลอง ลองเปิดให้ดูนะครับ แผ่นมันก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักแล้วนะครับ เด็กรุ่นใหม่จะจะไม่เคยเห็นแล้วนะครับแผ่นเบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้เป็นแผ่นหนังนะครับ แผ่นหนังแผ่นคาราโอเกะนะครับแผ่นใหญ่มากนะครับ อ่าตอนนี้อ่านแผ่นแล้วนะครับ มันก็ขึ้นหน้าจอ
I was Flint's first mate that voyage.
ครับเล่นแผ่นได้ดีนะครับ อันนี้ก็เปิดแค่ให้ดู ลองดูว่า มันสามารถ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวมาลองดูแผ่นคาราโอเกะดูบ้างนะครับ อยู่ในช่วงอ่านแผ่นอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้อ่านแผ่นละครับ อันนี้เป็นคาราโอเกะนะครับ ครับก็ให้ดูพอประมาณนะครับ เปิดนานเดี๋ยว โดนลิขสิทธิ์ครับ ก็ให้ดูว่า LaserDisc เครื่องนี้ยังใช้งานได้นะครับ ก็ใครมีแผ่น LaserDisc อยู่ก็ สามารถ เครื่องนี้ไปใช้งานได้นะครับ ครับวันนี้ช่อง taladnatvintage ก็ขอจบการรีวิวนะครับ สำหรับเครื่องเล่น LaserDisc นะครับ Pioneer CLD สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ